สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เกม Identity V อีกแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่เรานะคะห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะโฟก็กลับมาลงคลิปให้ดูกันแล้วนะ แต่อาจจะยังไม่ถี่เหมือนเมื่อก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เวลาของโฟในกิจกรรมเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะโฟจะเลือกลงเวลาที่โฟสะดวกแล้วก็มีเวลาตัดคลิปนั่นเอง และแน่นอนค่ะว่าคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่โฟดองไว้เมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วก็เพิ่งเอามาตัดนะคะเออดองข้ามปีกันเลยนะคะเนี่ยโอเคค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะงั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคนไปกันเลย มาแล้วมาแล้ววันนี้นะคะโฟก็อยู่กันในโหมดใหม่นั่นเองนะคะ เป็นโหมดที่เรานะคะต้อง survival แบบใช้การ์ดนั่นเองเนาะซึ่งการ์ดในแต่ละใบที่เราจะต้องเลือกนะคะ ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็คือจะไม่ซ้ำกับของคนอื่นเลยนะคะ หรืออาจจะซ้ำอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะมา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 ให้เลือกโอเคเลือกแล้วโอ้โห คือจะบอกว่าการ์ดนะคะ มันจะมีให้เราทั้งหมดสามใบนะคะ ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็สามารถ reset ใหม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวโฟจะเลือกเป็นอันกลางละกัน เป็นโล่ป้องกันตัวเองนะคะ โดยที่ว่าโล่นี้นะคะ จะทำการปกป้องเรานะคะ ก็คือ hunter สามารถตีได้หนึ่งทีนั่นเอง โดยไม่เจ็บนะคะ ก็เหมือนเป็นเกราะของเอมม่านั่นแหละ เออ ก็ถือว่าเก๋ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ โดยที่ทางฝั่ง hunter ในรอบนี้นะคะ เขาก็เลือก skill เป็นแม่เหล็กไฟฟ้ามานั่นเอง อือหือ ก็คือตีคือเจ็บหน้าตักหมดเลยนะคะเนี่ย <laughs> เขาเลือกได้แค่สองคนค่ะอีบ้า มาแล้วมาแล้วโอ้โหโหลดเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องเอมม่าคนสวยคนเดิมกับ skin ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย skin นี้ก็ไม่ใหม่มากหรอกค่ะ มันก็กลับมาขายทำให้ฉันดีใจก็เลยซื้อเลยเนี่ยเอาละเอาเป็นว่าโอเค เครื่องนี้ที่ฉันปั่นอยู่อุยตายแล้วหัวใจอุ้ยเหี้ยแม่มึงร่วงขอโทษค่ะทุกคน Oh my god คุณย่าแมรี่เองว้ายแหกอ้อยอย่าอย่านะอย่านะอย่านะคุณย่าคะหนูเพิ่งกลับมาเล่นค่ะโอ้โหอีหอยดีหอยกูไปแล้ว ไม่นะฉันจะทำยังไงดีนะเขามาไล่ที่ของฉันนะเออมิทราบคุณย่าแมรี่ตามหนูมาทำไมจ๊ะนี่เอ็มม่าพ่อของเธอนะติดค่าแผงไข่ฉันอยู่นะอ้าวแล้วมาตามทำไมกับหนูนะคะคุณย่าทำไมไม่ตามกับพ่อหนูล่ะจะว่าไปแล้วคุณย่าก็ขายแต่แผงไข่มือสองไม่ใช่เหรอคะโอ้โหเกือบโดนเธออีหอยโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะลากคุณย่าแมรี่นะคะไปจูตรงนี้กันดีกว่ามาเลยค่ะคุณย่าแมรี่หนูพร้อมแล้วค่ะอุ้ยอุ้ยกระจกกระจกกระจกเดี๋ยวกูติดอย่าอ้าแหกเจ็บ โอ้ยไม่เป็นไรติดเสื้ออยู่ติดเสื้ออยู่โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้น่าจะมองทางมองไม่ดีเลยนะเหมือนว่าตอนนี้นะคะเขาจะยังเอาเอมม่าอยู่นะคะซึ่งเอมม่าก็ต้องจูต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะเอาละค่ะคุณย่าตามหนูมาเลยค่ะถ้าอยากได้หนูมากก็มาเอาเลยค่ะอ่ะอ่ะอ่ะคุณย่าค่ะยังไงจ๊ะหนูมีไม้นี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บอุ๊ยเจ็บอุ๊ยเขาตีดักไม้อะ <laughs> อุ๊ยกูจะรอดไหมเนี่ยตรงนี้โอเคเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนเราต้องแอบก่อนนะคะทุกคนเราจะไม่ให้เขารู้ได้ข่าวเราอยู่ตรงนี้ไม่รู้หรอกไม่ว้าย อีดอกตกใจหมดเลยเหี้ย เดี๋ยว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 อีห่าอุ้ยใจใจหายหมดอีหอย <laughs> ที่กระจกอีกเกิน เดี๋ยวใจเย็นค่ะคุณย่าแมรี่ อือหือจิตใจนี่แค้นมาก เออเจ็บแค่เคืองโกรธโทษฉันใหญ่ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ อย่าค่ะคุณย่าแมรี่คะ อย่า เฮ้อเฮ้ออุ้ยไม่ดม เอาละค่ะกูมั่นหน้าไว้ก่อนโอเคเกาะหนูมาแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในจูตรงนั้นละกันนะคะ ตอนนี้นะคะเครื่องก็ยังห้าเครื่องเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการขยับหรือเปลี่ยนแปลงใดๆไอ้ หัวทิ่มเลยอีหอย โอ้โหโอ้โหกูได้จุกกูจุกได้แค่เครื่องเดียวอะนะ โคตรแย่อ่ะน้อยอ่ะโอ้โหโดนหน้าคนแรกเลยโอเคไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวรอให้เพื่อนมาช่วยละกันเนาะ ซึ่งเขาไม่น่าโอเคมีแพทที่อยู่ตรงนี้พอดีแพทเพื่อนเราก็เต็มหลอดเพื่อนแกเต็มหลอดก็ได้แกเต็มหลอด เพื่อนจ้าเพื่อนจ้าแกเต็มหลอดจ้าเก็บเพิ่งมาช่วยนะอย่าระวังกระจกนะเพื่อน เพื่อนโอ้โหสวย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 มามามาเอาอย่าช่วยอีดอกอ๋อเขาจะยื้อเฟสให้เรา <laughs> โอเคโอเคแพทริเซียแพท แพทแพทเร็วๆไอ้แพทอ้าวแพทขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกูไปแล้วจ้ากูไม่อยู่แล้วจ้าอ้าวอ้าวเปลี่ยนโจรเอาไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนโอเคค่ะเขายังตามมาอยู่นะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราก็เล่นตรงโรงพยาบาลแล้วกันเนาะ กูไปจูโรงพยาบาลแล้วจ้ากูไม่อยู่ตรงนี้แล้วจ้าตรงนี้ไม่ได้นะคะทุกคนเขาว่าบอกว่าแมรี่ไม่ชอบบ้านสองชั้นจริงหรือเปล่านะไม่รู้ค่ะกูไปก่อนละยังไงคะคุณแมรี่จะตีหนูไหมคะ ตีไหมคะเออสนมหน้าโดนกรอกกูไปซีกรอกกูสี่วิจ้าเหมือนว่าข้างในนี้นะคะจะมีเพื่อนรอปั่นอยู่หรือเปล่ามีเครื่องหรือเปล่าเพื่อนเราพับมาให้หน่อยได้ไหม เพื่อนเราพับมาให้หน่อยโอเคสวยสวยสวยอ้าวอีสัตว์ไม่พับมาให้กูละอีบ้า <laughs> เดี๋ยวอีหอยหลอดอ๋อหรือว่าเขาจะเก็บมาให้เราเล่นวะเออน่าจะใช่นะคะโอเคคิดในแง่ดีไว้ก่อนละกันนะ อ่ะอ่ะอ่ะคุณแมรี่ตามหนูมาเลยค่ะตามมันเห็นค่ะเพื่อนมันเห็นมึงค่ะ <laughs> มันจะ โอ้โหโอเคงั้นเดี๋ยวเราฉีกออกมาเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยเขาเปลี่ยนจบเลยวะเนี่ยเดี๋ยวนะหัวใจยังเต้นอยู่เลยอ่ะ ก็ใจมันหายละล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 ายไปกับเธออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายอีเหี้ย เหี้ยขอโทษค่ะเห็นได้ไงอุตส่าห์แอบนี่แกคิดว่าฉันตาถั่วอย่างนี้เหรอฮะเอ๊ะเอ๊ะคุณคุณย่าค่ะคุณย่าเสียงแปลกไปนะคะอย่าหยุดการเข็นฆ่านะคะคุณย่าแมรี่จะจกเผยตัวตนโหใส่กระจกใส่กูเลยอีหอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณย่าคะอย่าค่ะหยุดมึงจะบลิง โอ้ย แต่แล้วขอโทษค่ะขอโทษค่ะเออเอ็มมาไม่ได้ตั้งใจนะคะเมื่อกี้นั่นมันเป็นแค่เสียงไซเรนโอ้โหมันกระจกไวจังวะอีหอยไม่ไม่โอเครอดอยู่ไม่นะห้ามแตะต้องเขานะไม่นะคะอาซออาซอมึงไม่มีบิงมึงไม่มีบิง อ้าว โดนใครวะ ขอโทษค่ะไม่รู้แล้วนี่คือแบบคุณย่าจะเอาหนูให้ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ยโอเคเขาเปลี่ยน skill แล้วนะคะโอเคเอาไงเฮ้อโอเคอุ้ยดอกไม่โดนกูเสียก่อนแล้วด้วยชิบหายแล้วกูกูล้มแน่ๆรอบนี้กูล้มแน่ๆล้มแน่ๆ อ้าวอ้าวเสียใจค่ะ เอมม่าเสียใจ ทีนี้ก็จ่ายค่าแผงไข่ฉันมาได้แล้วนะ แต่แผงไข่คุณย่ามันมีแค่สองอันไม่ใช่เหรอคะสองอันก็แหกอุ้ยตายแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสวยสวยสวย สวยสวยสวยอุ้ยเก๋มากเพื่อนจ๋าว้ายโอ้ยอีนี่ก็โอ้โหอีนี่ก็กัดกูไม่ปล่อยจริงๆเลยอีหอยแต่อีนี่ตัวอะไรเนี่ยน่ารำคาญจริงๆเลยไปสมหน้าอีพวกหน้าหมาเอาล่ะงั้นเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอแล้วกันนะเอ็มม่าและกรุณาจ่ายค่าแผงที่ค้างไว้ด้วยนะจ๊ะถ้าไม่จ่ายฉันจะคิดดอกเบี้ยเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอคุณย่าคะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเอ็มม่าเอ็มม่าไม่รู้ไม่เกี่ยวเลยนะคะตอแหละคุณย่า คุณย่าว่าเอ็มม่าเหรอคะย่าอยู่กับใครก็ด่าคนนั้นแหละนะลงไปอีหอยหมาเฮ้เฮ้เฮ้เอ็มม่าเสียใจมากค่ะทุกคนคุณย่าแมรี่ด่าเอ็มม่าว่าตอแหล เฮ้เฮ้เฮ้เดี๋ยวแบบว่าตอนนี้นะคะแพทริเซียเขาจะยังไม่ลุกเองเลยว่าแต่จะมีใครมาช่วยเอ็มม่าไหมนะตอนนี้นะคะเอ็มม่าเห็นพี่บาร์เทนเดอร์กำลังวิ่งเข้ามาพี่บาร์เทนเดอร์ช่วยเอ็มม่าด้วยค่ะเอ็มม่าพี่มาแล้วอย่าช่วยนางนะบาร์เทนเดอร์ไม่งั้นฉันจะหักค่าหัวแหกขอบคุณมากเลยนะคะพี่บาร์เทนเดอร์โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเอ็มม่าจะต้องหนีก่อนแล้วนะคะเอ็มม่าต้องก็กลับบ้านให้ได้ค่ะเอ็มม่าจะไม่ยอมกลับคฤหาสน์เด็ดขาดคุณย่าแมรี่ตามนี่ทวงโหดมากเลยค่ะตอนนี้น่ะคุณย่าค่ะเราคุยกันดีๆก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเอ็มม่าจะไปหายืมของพี่แบล็กไวมาให้อีสองคนนั้นก็ติดหนี้ฉันอยู่โอ้โหอะไรคะเนี่ย <laughs> คุณย่าคะทำไมลูกหนี้เยอะจังคะเนี่ย <laughs> ไม่รู้แหละยังไงวันนี้เธอก็ต้องจ่ายหนี้ฉันนะเอ็มม่าไม่งั้นย่าจะหักค่าขนมอย่านะคะคุณย่าอ้อแหก <laughs> ไม่นะฉันยังไม่อยากกลับคฤหาสน์นะซวยแล้วสิตอนนี้เหมือนไม่มีใครอยู่ใกล้เราเลยไม่นะฉันจะทำยังไงดีคุณย่าคะโอ้พี่แพทขอบคุณมากเลยอ้อแหก <laughs> อุ้ยสวยสวยสวย <laughs> กูไปแล้วจ้าสิบเต็มสิบค่ะพี่ค่ะโอเคกูวิ่งแล้วจ้ามาอยู่แล้วจ้าอ้าว <laughs> เย้ แฮชแท็กเกิดแต่กับกู <laughs> อีคนข้างหน้าโดนแทนสองรอบแล้วอะ <laughs> ไอ้รอบแรกเหมือนก็โดนรอบสองเหมือนก็โดน <laughs> โอ้ยแล้วเดี๋ยวนะอย่าบอกนะมาจุกกันตรงนี้อ่ะเพื่อนไปจุกด้านหลังอุ้ยอุ้ยหลุดว่ะหลุดว่ะหายว่ะหายว่ะไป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 ประตูหน้าประตูหน้าประตูหน้า เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนละกันนะคะทุกคนตอนนี้นะคะมีโอ้โหประตูโอ้โหมึงจุกกันอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวนะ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 หยุดฉันว่าเราหยุดก่อนดีไหม <laughs> มึงจะเอากูอีกอ่ะว้ายเหี้ยไม่ได้วิ่งมา <laughs> อ้าวกูเลือกไม่ได้เอาวิ่งมาแล้ว โอ้ my god ไอ้เหี้ยโชว์กู เอาละกลับไปใส่นี้ยด้วยนะจ๊ะ โอ้ยกว่าจะเข้ามาได้ปวดมือแทบแย่แน่โอ้โหนี่สินะห้องพี่ขาวดำเนี่ยแสดงว่าพี่ขาวดำเนี่ยต้องรวยมากแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะไหนๆก็มาแล้วงั้นเอ็มม่าขอสำรวจหน่อยนะว้าวห้องสวยดีจริงๆเอ๊ะจะว่าไป ตรงนี้นี่นะที่ที่พี่ขาวดำเขาชอบทำงานน่ะ อ่ะอ่ะนี่ไง ว้าว มีตั้งสามสิบสองบาทแน่แหม่แหม่แหม่คุณพี่ขาวดำเนี่ยรวยแต่ไม่บอกเราเลยนะ จะว่าไปแล้วคุณพ่อลีโอติดหนี้คุณย่าแมรี่ยี่สิบเจ็ดบาทค่าแผงไข่ มันจะเหลือสามบาท สามบาทนี้งั้นเอ็มม่าขอละกันนะ เอ๊ะ แต่ไหนๆก็มาทางทีแล้วว่า งั้นเอ็มม่าขอเพิ่มอีกหน่อยละกันนะ เอาไปอีกนิดอีกหน่อยละกัน <laughs> โอเค เอาไปนิดเดียวก็พอละ เดี๋ยวพี่ขาวดำมารีบไปก่อนเรา
Two thousand years later.
เฮ้อเหนื่อยชะมัดเลย โอเคกลับมาถึงห้องแล้วได้เวลา เอ่อ เฟอร์นิเจอร์ห้องกูไปไหน